สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกิตติมาสตอรี่ค่ะ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้หมอลำเสียงวิหคนุกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาพร ทำการแสดงอยู่ที่งานประเพณีบุญเดือนหก บ้านเม็ง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ ช่วงหัวค่ำฝนตกนะคะ ฝนตกสัญญาณเน็ตไม่มีนะคะ มีแต่ว่าถ้าหน่อยขึ้นไลฟ์มันก็จะเป็นภาพเบลอๆนะคะ หน่อยได้ไม่ขึ้นไลฟ์ค่ะ หน่อยก็ได้ถ่ายคลิปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สถานที่วันนี้เป็นลานคอนกรีตค่ะ น่าจะเป็นลานฟุตซอล ลานฟุตบอลประจำหมู่บ้านนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็เริ่มทยอยมาปูสาดปูเสื่อจะเต็มหน้าเวทีแล้วนะคะ บางคนน้ำท่วมขังนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ปัดกวาดน้ำออกค่ะ เพื่อที่จะได้ปูสาดปูเสื่อนั่งนะคะ ตอนที่หน่อยอัดคลิปอยู่ช่วงหัวค่ำนะคะ ตรงข้ามเวทีนะคะ ก็จะมีเป็นร้าน ร้านโชห่วยนะคะ ขายของค่ะ ก็จะมีดนตรีนะคะ เสียงดนตรี เสียงเพลงลิขสิทธิ์หมดนะคะ หน่อยก็ได้พอขึ้นได้ ถ่ายคลิปไม่รู้ถ้าคลิปนี้ อัพลงไม่ติดลิขสิทธิ์หน่อยก็จะอัพลงให้ชมนะคะ ถ้าอัพแล้วติดลิขสิทธิ์หน่อยก็ต้องลบออกนะคะ แต่ว่าหน่อยอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศตอนนี้ค่ะ ฝนตกกับบยาน ฝนตกก็ไม่หยุดนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มไม่มีเมฆฝนแล้วนะคะ สว่างออกมาแล้วค่ะ วันนี้คนน่าจะเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นงานฟรีค่ะ เป็นงานฟรีงานบุญบั้งไฟเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องมีฝนตก ถ้าฝนบ่ตกนี่มันจังคิดหนักเนาะค่ะเนาะ เพอบุญบั้งไฟ ก็จะมีทั้งภาคไทย ภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสานนะคะ เพราะ เอฟ ซี ก็จะมีทุกๆภาคเนาะค่ะเนาะ หลักๆก็จะพากย์เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะมีอีสานติดมานะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังค่ะ พี่น้องอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เวทีก็พร้อมทำการแสดงแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แม่ค้าตะกร้า เริ่มมาเตรียมของขายแล้วนะคะ แล้วมีไลฟ์สดนะคะ วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ เข้ากลุ่มยังทันอยู่นะคะ แต่ว่าหน่อยยังไม่รู้นะว่าหน่อยจะอัพคลิปลงได้กี่โมงค่ะ เพราะว่าเย็นนี้นะคะ ถ่ายเสร็จ หน่อยต้องรีบกลับกาฬสินธุ์นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้หน่อยต้องไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญแต่เช้า น้องลงเวทีนะคะ น้องลงเวทีก็จะประมาณไม่เกินไม่น่าจะเกินตีหนึ่งครึ่งหน่อยต้องเดินทางกลับกาฬสินธุ์ค่ะ เพื่อที่จะไปทำบุญ ตอนแรกหน่อยว่าจะไปทำวันนี้ ติดธุระที่ขอนแก่นค่ะ ได้ไปไม่ได้นะคะ ทำธุระเสร็จก็ได้รีบมาถ่ายคลิปที่หนองเรือค่ะ เพราะอยู่ใกล้ๆเนาะ ขอนแก่นหนองเรือก็ระยะทางวิ่งก็เต็มที่ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ร้านค้าร้านขายก็เยอะค่ะ วันนี้โชคดีตรงว่าขายของไม่แพงนะคะ เพราะมันเป็นงานฟรีค่ะ ไม่ได้เสียค่านะคะ มื้อนี้บ่ได้เสียค่าสถานที่แพง ค่าสถานที่ก็เก็บปกติค่ะ ทำบุญเอาเงินเข้าวัดหมดนะคะ วันนี้บูธกิจการก็ยัง บูธผู้สนับสนุนนะคะ บูธผู้สนับสนุนก็ยังมีคือเก่าเด้อค่ะ เครื่องดื่มโอที สบู่อาบน้ำฟอร์เด้นะคะ เอฟ ซี ช่องกิตติมา เอฟ ซี เสียงวิหค พบเจออยู่ที่ไหนนะคะ แวะอุดหนุนแวะชิมเครื่องดื่มโอทีได้นะคะ ฟรีนะคะ ถ้าชิมแล้วแซ่บก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ค่ะ สบู่อาบน้ำฟอร์เด้กลิ่นหอมนะคะ สองขวดใหญ่ๆ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แต่มื้อนี้ที่ขายดีเด้อค่ะเด้อ คือผ้ายางปูรองพื้น เพราะตอนนี้ก็ขายได้เยอะแล้วนะคะ พอฝนตกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ต้องซื้อผ้ายางปูก่อนค่อยปูสาดปูเสื่อ หรือบางคนปูสาดปูเสื่อไว้มันเปียก ซื้อผ้ายางไปปูรองนั่งนะคะ คิดฮอดวัฒนานายวัดลูกชายค่ะ ขายอยู่ฝั่งทางศรีสะเกษทางอุบลค่ะ ขายอยู่นี่ได้ขายซอยลูกชายค่ะ วันนี้ขายดีมากนะคะ แม่ค้าขายผ้ายางย่างถ่ายคลิปอยู่ค่ะ ก็จะมีเพลงติดลิขสิทธิ์เบิดแล้วมั้งค่ะ แม่แม่เริ่มทยอยค่ะมาค่ะ หอบสาดหอบเสื่อผู้มาค่ำค่ะ นู่นค่ะ สถานที่จอด รถกะจอดนำซอยได้ค่ะ แคบ พวกหน่อยมากอะจอดอยู่ซอยพู้นย่างอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรพู้นน่ะค่ะ ถ้าถ้าเราจอดใกล้เวลาเราออก มันก็จะออกยาก เราก็เลยจอดไกลนิดนึง เวลาเราออก เรากลับก่อนอย่างนี้มันก็จะสะดวกสบายนะคะ แม่แม่มาล่ะ เยอะนะคะพุ่นกำลังย่างมาอีกอะไรอยู่ค่ะ คุณแม่คุณยายมา โอ้ย เปียก สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องกิตติมาสตอรี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ